ย่อนเฮียอะไรมึงไอ้สกอยสัตว์เฮียเสียงก็แก่เฮียเฮียแก่
พี่อะ
เฮียอ้วนหน้าคอมไอ้สัตว์
ใช่พี่
มาแล้วมาแล้ว
พี่พี่จะอะไรพี่
อะไรครับ
พี่ก็แหลมดิพี่ก็แหลมต่อดิอ่ะพี่ก็แหลมต่อดิ
คุยอะไรมึงไอ้สัตว์
ใครด่ากันครับ
นี่ครับ
มามันด่าผมว่าเอดมินมันมันอยู่มันด่าผมเฉยเลย
ห้าเจ็ดสองครับ
ปัญญาอ่อนนะคะพี่
สรุปสรุปใครด่าใครก่อนครับ
เขาด่าครับเขาด่า
สกอยมาหมดครับ
นะครับ
พยานเต็ม
ฮัลโหลห้าเจ็ดสองมานี่ดิ เองเองไปด่าเขาเหรอ
พี่มันด่าผมก่อนอ่ะ
คนไหนด่าเองไหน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 เองบอกดิว่าคนไหนด่าเอง
หัวม่วงพี่
หัวม่วงมาด่าก่อนเหรอ
ไม่ได้ด่าพี่เขาเดิน
มึงด่ากูเลยมึงด่ากูเลยพวกมึงอ่ะไอ้ยมึงด่ากูเลย
เว้ยเฮียเอดมินไอ้สัตว์ทำเฮียมึงเมื่อมันวันเลยสัตว์ไอ้เฮีย
โอเคครับ
พ่อมึงไงสัตว์
ถ้าถ้าอย่างงี้ก็ไม่ต้องเล่นนะครับ ไปมึงวับมึงวับหนีไปเลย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 
ห้าเจ็ดสองครับนายกครับห้าเจ็ดสอง
ผมแบนไปแล้ว
เออนายกครับนายกนายก
ครับผม
เอออันนี้ผมจะลงสูตรเพิ่มอ่ะ
ติดต่อในห้องแชทเลยครับ
ไอ้สัตว์
ticket ใช่ไหมครับ ticket ใช่ไหม
ฮีโร่แรง
เฮ้ยมึงมาด่ากูไอ้สามเคไอ้สามเคใช่ครับไอ้สามเคมาด่ากูเลย
ผมว่านั่นน่ะผมนั่นน่ะเพื่อนผมเขาติดต่อลงสูตรไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมติดต่อติดต่อแอดแอดเบิร์ดให้
โอเคครับ
มึงมาด่ากูดิสามเคสามเค
แต่ว่าแต่ว่ายังไม่โอนยังไม่ได้โอนตังค์ของเขารอนี่ก่อนอ่ะ
ว่าไงครับ
เขารอเขารอนี่ก่อนนะครับเขาเขารอตอบก่อนอ่ะเขาจะเขาจะโอนให้
ฮะ
พี่พี่ชายนี่ชื่อตีสุพรรณเหรอ
เองเองพูดว่าอะไรอ่ะ
เป็นคนสุพรรณเหรอ
เออพี่เป็นคนสุพรรณเหรอ
ฮะ
เชียว
เขาถามว่าพี่เป็นคนสุพรรณเหรอ
ไม่ไม่กับผมไหมครับ
มึงด่าเลยมึงด่าพ่อด่าแม่เลย
เอาเอาทีละเรื่องดิ
สิเรื่องก่อน
มึงด่าเลย
ตายเป็นคน
เสี่ยวพ่อตายเหี้ยเหี้ยไม่กล้ากับกูสัตว์เหี้ยควายต่อเหี้ย
หนึ่งเจ็ดสามเก้านะไปเลยมึงวับไปเลยมึงวับหนีไปเลยมึงวับหนีไปเลย
โคตรเร็วโคตร
มึงวับไปดิไอ้
โคตรเร็วหนึ่งเจ็ดสามเก้าไปบินแล้วบินแล้ว
เป็นเป็นพยานให้ผมนะผมไม่ได้แบนมั่วนะ
ครับผมพยานอยู่นะครับพยานอยู่นะครับ
มันมันบัฟพ่อบัฟแม่คนอื่นนะอ้าว
เอ้า
อ้าวไอ้สเตฟาน
ไอ้เตฟานโดนไอ้นี่สเตฟานโดน
เอ้าไม่ใช่
ไอ้เตฟานโดนชัวร์เลยดูตรงนี้ ว่าโดนว่าโดน
แต่ละอันนี่ยังคุย
ไม่ไม่เป็นไรครับผมผมไม่แบนมั่วครับ
โอเคครับพี่
เจอไอ้แลนพี่อยากกินไอ้แลนอ่ะ
อันอันนี้พี่คนสุพรรณจะเปล่า
ไม่แกน้ำแข็งใส
ลุงคอมให้ผมตั้งไง
ไม่ก็นี่
อ๋อเหรอ
เออ
พี่ทำไม
เอาแก
รู้เปล่าไอไอเพลงสาวสวนแตงอะผมเป็นคนตั้งให้นะ
เอาดิ
ในฟาสซิตี้นี่มินู มีหนู
ผมชอบฟังมากพี่
ผมว่าเป็นคนตั้งให้ลุงคอมเลยนะไอ้ไอ้เพลงสาวสวนแตงอ่ะเออ
ได้เหรอพี่แต่แต่แต่ในฟาสหนูหนูเนิร์ดเนิร์ดที่สุดเลยนะ
เอาดิ
เว้ยหยองก็หยองไอ้สัตว์
เอาดีเองคนสุพรรณเหรอ
อ้วนก็อ้วน
หนูไม่ได้คนสุพรรณแต่หนูพูดเนอร์
จีวร
ไปแล้ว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 
คน ประจวบครับคนประจวบครับคนประจวบคนประจวบ
น้อง
น่าจะกูกู
เอี่ยมเอี่ยมน้องเอี่ยม